สวัสดีครับวางแผนนะครับผมก่อนที่จะกลับบ้านวางแผนกันก่อนนะครับสวัสดี
พรุ่งนี้ก็ประมาณแปดโมง กว่าเก้าโมงนี่เหรอเนาะ
เอฟซี นะครับผมบ่าวไทโซนะ
ครับ
เก้าโมง
ครับ
ด้วย
มันหนาวเนาะแม่เนาะ
อืมเก้า
จ้า
หนาว
โมงกว่าๆดีกว่ามัน
จ้า
พรุ่งนี้
มันหนาว
จ้า
เรามอบเสร็จเราก็จะไปทำหลังอื่นต่อ
มอบห้องน้ำเสร็จก็จะไป
จ้า
อีกที่หนึ่งนะครับผม
เนาะมืออื่น
มีรออีกสองที่นะครับผม
ยังมามอบมือนี้มัน
สองที่สามที่นะครับ
มันยังบ่แห้งเด้ออย่าเผาเข่า
จ้าจ้าบ่เข้าจ้า
เออ
ทนได้ทนได้
หมกได้อยู่ดอกเนาะ
จ้
อดอี
แม่เนาะ
าจ้าจ้า
กอดอีกเนาะ
ดำขึ้นเดียวนึงเนาะ
จ้า
ใช่ใช่ทนมาตั้งนาน
อยู่ได้ตั้งนานเนาะเพิ่นเนาะ
เออเออ
เนาะเรื่องห้องเรื่องห้องน้ำไว้ใจทีมงานการ์ตูน
โอเคไปจะไหนคุณแม่
ไอ้ยะ
มีอย่างทีมงานการ์ตูน
ขอสัมภาษณ์ความรู้สึกคุณแม่ก่อน
เอองง
ทีมงานทีม
งง
ดีใจค่ะที่ได้
การ์ตูน
ครับ
ห้องน้ำค่ะ ขอบคุณมากมากค่ะ
โอ้
ครับผม
ครับ
พี่น้องทุกคนค่ะ
ครับผม
ค่ะแม่
ค่ะพี่น้องๆทุกคนค่ะ แม่ดีใจเด้อค่ะ เด้อที่ได้ห้องน้ำเด้อค่ะ เด้อ
ครับ
ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
โอเคนะครับ
นี่ฮะ
ค่ะ
เอาคุณไปดับรถมันหลักไกล
โอ้โห
<laughs> มันลักไล่
ดีใจดีใจ
ใจแห้ง
ดีใจค่ะ
ห้องน้ำนี่อัน ใช่ของเพื่อนนี่โดดไปไหนแล้วครับ
โดนแล้วค่ะ
ประมาณจะปีครับ
สามสี่ปีแล้วค่ะ
ไฟได้ไฟเลย
แต่ก่อนนี่
ก่อนหน้านั่นดิ
แล้วตอนนั้นก็แบบ อยู่น้ำเขา
อ๋อแล้วก็แยกมา
ค่ะ
อ๋อแยกมาแต่ก็บ่มีห้องน้ำเลยตั้งแต่แยกมานี่
ค่ะ ค่ะบุมีค่ะ
เราแยกแต่บ้านแต่ห้องน้ำเราไม่แยก
จ้า
เราใช้รวมเนาะ
ของหน้าที่พาเลย
ใช้คนละครึ่ง
อันนี้ก็
ใช้
ยายเพิ่นอยู่กับใต้น้ำเพิ่นนั่นล่ะอันนี้ยายเพิ่นเสีย
แล้วไฟหรือไฟล่ะ
ก็ลำบากมานานเนาะ
อีกกี้
ครับ
ถามเรื่องไฟยายหน่อย
เรื่องไฟบ้านยายก็สว่างดีสวย
ไม่ใช่คนโอ้โห
ไฟก็ต่อมาจากเขานี่แหละ
ยาย
เออ
ยายก็พ่วงมาจากบ้านเขาเพราะว่ายังไม่มีบ้านเลข
ยายก็มีพ่วงไฟมาจากบ้านเขานู่นเลย
อีกกี้เอามาคุยก่อนเร็ว
ที่ค่ะ
ใช่
ยังไม่มีบ้านเลขที่
ยายรู้สึกว่ายังยังไม่มีบ้านเลขที่เนาะ
ที่ที่ที่ยังออกบ้านเลขที่ไม่ได้
ครับ
เพราะว่าไม่มี
เพราะว่าไม่มีห้องน้ำ
ไม่มีห้องน้ำไม่มีห้องครัวอะไรเขาบอก
ห้องน้ำ ใช่ค่ะไม่มีห้องน้ำห้องครัวคือไม่สามารถที่จะทำบ้านเลขที่ได้
เออเราต้องทำ อืมใช่
อ่า
เวลาเราไปขอบ้านเลขที่เราต้องถ่ายรูปนะ
โอเคนะครับผม
ใช่
ครับ
ที่เป็นบ้านของเราห้องน้ำของเราแล้วก็ครัวของเรา
สรุปว่ายังไม่มีห้องน้ำใช้ครับยังไม่มีไฟเป็นของตัวเองนะครับผมพี่น้องเพิ่นเป็นตาสงสารน่าสงสารนะครับผม
สามารถมีรูปภาพ อย่างไปให้เจ้าหน้าที่
ก็ช่วยเหลือกันไปครับบรรเทากันไปนะครับผม
ที่สถานีอนามัยเซ็นแล้วก็หัวหน้า
อบตบ่ด้วย
หัวหัวหน้าอะไรนะ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ
ไม่ไม่ไม่
แล้วก็ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับผมที่เข้ามาร่วมกันทำบุญในครั้งนี้นะครับผม
ผู้ใหญ่บ้านเซ็น
โอ้กว่าจะได้ไม่ง่ายเนาะ
ก็น่าสงสารครับอยู่กับหลานครับอยู่กับหลานครับอยู่กับหลานสองคนหรือสามคนนะครับผม
เจ็ดจะได้แล้วแหละ
ใช่
เนาะ
ห้องน้ำถ้าไม่เป็นสุขาสถานเขาก็ไม่ทำบ้านเลขที่ให้นะ
มีแฟนแต่แฟนไปทำงานนะครับไม่กลับมาสักทีนะครับผม
ใช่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 
ของเราน่าจะได้นะ
ห้องน้ำก็ใช้ห้องน้ำเพื่อนบ้านนะครับแล้วไฟก็ใช้ไฟจากเพื่อนบ้านนะครับผม
ที่
ไม่ได้
เขาจะไม่ทำให้
ที่บ้านที่บ้านหนูจะสามคน
คนเราครับโอกาสไม่เหมือนกันนะครับโอกาสแล้วก็วาสนาไม่เหมือนกันนะครับ
ผู้ใหญ่บ้านก็ ไอ้คุณหมอที่อนามัยแล้วก็
ก็ขอเติมเต็มในส่วนนี้นะครับผมของทีมงาน
ทำไม
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็ ขอบคุณมากมายนะครับสำหรับเอฟซี
ก็มีอสมหัวหน้าอสม
มันยาก
ที่ร่วมทำบุญนะครับผมแล้วก็
ประจำพื้นที่เขาดูแล
เขาบอกว่าเขา
เอฟซี ที่ชมคลิปให้กำลังใจทีมงานนะครับผม
เขาขอบ้านเลขที่เสียสองสามพันไม่มีเงินหรอกยาก
ไม่ไม่ไม่หรอกค่ะไม่ได้เสีย
โดยเฉพาะผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมที่มอบทุน ในการทำความดีในครั้งนี้นะครับผม
เนี่ย
แต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่บ้านหนู
เออไม่เหมือนกันนะ เออ
เดี๋ยวไปฟัง
ไม่ได้
จะแตกต่างกัน
เขาบอกอะ
การไปขอหม้อไฟถึงจะเสีย
อืมอืม
เออหม้อไฟเสียอยู่แล้วหม้อไฟน่ะ
เพราะว่าหม้อไฟนี่มันจะหม้อละเจ็ดร้อยเนาะ
อืมอืม
หม้อละเจ็ดร้อยก็ดึงสายสีอะไรนะน่ะสีดำๆเขียวๆนะเข้ามา
อ่าอ่าสีดำสีฟ้าเนี่ยนะ
ค่ะ
ก็ประมาณ
อ่า
สามสี่พัน
อืม
อ่านี่นะอ่ะใครรู้ก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยว่าแต่ละพื้นที่เนี่ยเขาขอเหมือนกันไหม
เนาะ
เนาะเพราะ
เราอยาก
เหมือนกันเหมือนกัน
ว่าบางบาง
รู้เหมือนกันนะ
เหมือนกัน
ผมก็ฟังดูแล้ว
ไม่ไม่เหมือนกันสักที่นะไม่เหมือนกัน
บ้านผม เอ้าไม่เหมือนกันบ้าน
ไม่เหมือนค่ะ
ไม่เหมือนกัน
แม่มาต่อยพูดอย่างนี้อ่ะ
สบายบ้านค่อยน่ะ
เออเออ
แล้วบ้านเราไม่เหมือนกันเลย
ไม่ได้เสียตังค์
ไม่เหมือนกันค่ะ
ไม่เหมือน
ไม่เหมือน
บ้านเราก็
มันมันก็มีค่าธรรมเนียมมิเตอร์ไฟฟ้า
อ่ะคุณ
เออใช่
และค่าธรรมเนียม
ค่าอบต
มันน่าใกล้เคียงกัน
เขาบอกเขาเอาสามพันเด้
เออ
บอกเขาจะเซ็นให้ได้
อืม
อันนี้มัน
เราก็ให้ทุกคนที่ที่กล่าวมาน่ะสามท่านเซ็นแล้ว
มันก็
เราก็ถือเอกสารนั้นน่ะ
อืม
ไปที่ที่ว่าการอำเภอเลยไปขอบ้านเลข
ครับ
อืม
ที่หนูมาขอบ้านเลขที่ใหม่ค่ะเขาก็จะขอดูเอกสาร
ใช่
เพราะทุกวันนี้ต้องผ่านอบตใช่ไหมต้องตรวจ
เรา
ใช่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 
สอบก่อนนะ ตรวจโครงสร้างก่อน
อืม
ใช่
เดี๋ยวก็ต้อง
อืม
อ่ะโอเคเป็นกำลังใจให้เผื่อได้
ยังไงก็
โอเคครับ
บ้านเลขที่
จ้าขอบคุณค่ะ
คงจะได้แม่นะคะ
ครับ
ขอบคุณ
ครับผม
ครับ
ค่ะ
อ่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
เป็นกำลังใจให้นะ
คลิปนี้ไว้เท่านี้นะ
สู้เด้อสู้ๆ
สู้ๆ
ค่ะ
เด้อ
เอฟ ซีเราก็จะเดิน
กันไปนะคะ
สู้ๆ
โอเค
ทางกลับแล้วเนาะ
ค่ะ
ครับผมครับนี้ก็
เพราะว่าเอาของขึ้นรถนะฮะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวกลับแล้วครับผมพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
เรียบร้อยแล้ว เอฟ ซี
ค่ะ
เตรียมตัวเดินทางกลับบ้านนะพี่น้อง
ครับ
ของขึ้น
เดี๋ยวพาลงนี้ไปลงปลาทำลาบครับวันนี้นะครับผม
รถแล้ว ไปเราเดินทางนะครับผม
โอเคครับคลิปนี้จบเพียงนี้นะครับผมรอคุณอากุไดนะครับสวัสดีครับ